ก็ยังคงเล่นเกมได้นะครับ ถึงจะผ่านมาหลายปีแล้วเล่น อาร์ โอ วี แบบ ให้ดูเลขเฟรมใกล้ๆ เอาเนี่ย ก็ห้าสิบเก้า หกสิบ อย่างเงี้ยห้าสิบแปด แกว่งไปแกว่งมาแค่นี้คือมันนิ่งมาก สวัสดีครับผมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง iPhone หก เอส นะครับ ตัวนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคามันถูกมากๆนะครับ ใครที่แบบจะใช้ iPhone นะครับ ไม่เคยใช้ iPhone หรือมองหา iPhone ราคาถูกใช้งานเป็นเครื่องสำรองเนี่ย หก เอส ตัวนี้นะครับ ก็ราคาค่อนข้างจะเหมาะสมดีทีเดียว แล้วก็การใช้งานเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันก็ยัง ใช้งานได้นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยลักษณะของมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันคือเครื่อง Refurbish นะครับ ผมเป็น iPhone Refurbish นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ที่เอามารีวิวให้ดูก็จะเป็นตัว iPhone หก เอส ตัวสี Rose Gold นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วน่าจะไม่ใช่ตัว Plus นะครับ อันนี้อ่ะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันก็คือ ไม่มีอะไรผิดปกติอ่ะคือมันก็คือ iPhone เลยนั่นแหละนะครับ เรื่องของบอดง body อะไรเงี้ยสวยงามนะครับ เป็นเครื่อง Refurbish นะ อันนี้ อ่ะ นะครับผม แล้วก็อันเนี้ยซื้อมามันไม่ได้ว่าได้มาแบบแต่เครื่องอย่างเดียวด้วยนะ คือเขาให้มาแบบครบกล่องอุปกรณ์ครบเลยตัวนี้ นะครับ ราคาถูกมากที่บอกให้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอุปกรณ์มาครบมีสายชาร์จอะแดปเตอร์ หูฟัง แต่อันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงแหละว่ามันก็คงไม่ใช่ของแท้นะครับผมที่มันแถมมาให้นะครับ ก็คือไว้แค่พอใช้งานเท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวเครื่องนะครับ มันก็จะมีอะไหล่บางชิ้นที่ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ใช่อะไหล่แท้ของ Apple นะครับ มันจะมีอะไหล่แบบเทียบแท้ที่แบบบางชิ้นที่มันเปลี่ยนมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นทัชสกรีนหรือหน้าจออย่างเงี้ยนะครับผมอ่าพวกนี้มันจะไม่ใช่แบบของแท้ที่ ออกจากโรงงาน Apple นะว่าง่ายๆอืมแล้วก็อย่างตัว หก เอส เนี่ยปกติเขาจะมีเรื่องของ สาม ดี Touch ใช่ไหมใน iPhone หก เอส แต่ว่าอันนี้จากที่ test อ่ะมันไม่ใช่ สาม ดี Touch นะครับ คือมันกดมันมีเมนูขึ้นมาก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการทิ้งรับน้ำหนักอ่ะ กดมันก็ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย นี่มันคือเรื่องของทัชสกรีนนั่นแหละครับ เนี่ย มันไม่ใช่แบบการกดน้ำหนักแบบทิ้งน้ำหนัก เป็นระดับการกดเหมือนของแบบ สาม ดี Touch จริงๆไงเออทีนี้มาดูเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็ ตัวนี้มันออกมาก็น่าจะ สี่ห้า ปีได้มั้งราวๆนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ผมเรื่องการใช้งานจะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวไปดู อย่างทั่วๆไปคนต้องใช้กันแน่ๆก็อย่าง Facebook อืม มันก็คือยังลื่นไหลใน แบบฉบับของ iPhone อยู่ นะครับ เรื่องของการไถฟีดเนี่ย ไม่แพ้ใครแน่นอน อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ คือใช้ใช้ได้แบบลื่นไหลอ่ะอ่านะ อืม YouTube แต่ว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบ iPhone หก เอส อ่ะมันเรื่องหน้าจอความคมชัดกับสีอ่ะ คงจะสู้ Android ปีนี้ไม่ได้นะครับ ใครที่แบบเน้นดู YouTube ดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ปึ้ง โอเค เดี๋ยวลองเทสดูวิดีโอกัน นะครับ ก็จะมีความลื่นไหลแล้วก็ความคมชัดในแบบของจอ Retina อยู่นะครับ แต่สีมันจะไม่จัดแบบ Super AMOLED อะไรอย่างงี้ไง ตอนนี้ อ่าเนี่ยก็สวยงามนะครับ ลื่นไหล จอ iPhone มันก็สวยอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวไปดู Netflix นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงสำคัญมาก ๆ ที่ต้องเรียนเรื่องเมล็ดพันธุ์
จะเปิดซับนิดนึงแล้วกัน จะได้ดูเรื่องความคมชัดตัวหนังสือ ในส่วนของ Netflix อ่ะรองรับภาพ เอช ดี อยู่แล้ว อันนี้หายห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องคอยเช็คแบบ Android เนาะ แต่ก็จะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นะครับ ว่าภาพมันจะแสดงออกมาแบบไหน นี้มันจะเป็นแบบ Auto Detect เอา
จะพาผมกลับไปท้ายขบวนเหรอรถ เปล่า
ก็คมชัดดี
กลับเข้าห้องขังผมจะรีบกลับไปหาเมีย
นะครับ แต่อาจจะติดเรื่องจอเล็กนิดนึงแหละนะครับ สองพันยี่สิบ แล้วจอ สี่จุดเจ็ด อาจจะเล็กไปสำหรับยุคนี้นิดนึงนะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูกล้องนิดนึงนะครับ กล้องอย่างที่บอกว่ามันก็เป็นแบบอะไหล่เทียมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม เป็นอะไหล่เทียบแท้นะครับ อ่ะใช้คำผิด ปึ๊บ ออกมา อ่ะนี่ในส่วนของกล้อง เนี่ยก็จะถ่ายมา มันก็คมชัดนะครับ แต่ว่าเรื่องของแบบลูกเล่นอะไร แสงสีงงเงา การ มิตินะครับ มันอาจจะ ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องของความคมชัดสวยงามก็นี่ใช้ได้นะครับ ก็คือใช้ถ่ายได้นะครับ อ่า ลองกล้องหน้า อืม อุ้ย อ่า อันนี้เขาจะมีแฟลชจากหน้าจอเนี่ยนะ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย โอ้โห ดูเหนียง นะครับ สวยงามนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกล้อง ใครที่แบบชอบเซลฟงเซลฟี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทำได้นะครับ หก เอส ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของการเล่นเกมนะครับ iPhone หก เอส นี่ถึงจะแบบหลายปีแล้วนะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เขายังรองรับเรื่องของการเล่น อาร์ โอ วี แบบโหมด frame rate สูงอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เนี่ย แล้วก็ มันก็ไม่ได้ว่าสเปคแบบไก่กานะ ถึงมันจะแบบหลายปีแล้วนะครับ เฟรมก็อยู่เนี่ย ห้าสิบ ไปปลายๆหกสิบ อย่างนี้เลย แต่มันก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับ สำหรับแบบ การเล่นเกม อุ๊ย ปล่อย skill ไม่โดน ลาก skill ไปโดน ช่อง cancel
The forest guides me.
เนี่ยแต่ความลื่นไหลหายห่วง iPhone นี่คือยังไงก็ลื่นนะครับ ถ้าไม่ แบบตกยุคเกินไปจริงๆอะนะ เนี่ยเล่นได้สบาย นะครับ คือถ้าให้เทียบกันอะราคาเท่านี้แบบ สามพัน กว่าบาท สามพัน ปลายๆอย่างเงี้ย มือถือ Android อาจจะ เล่นไม่ได้ขนาดนี้ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่ามันคือเครื่อง Refurbish
Sweeten things up with some Krixi dust.
เนี่ยสบายๆเรื่อง อาร์ โอ วี
No bleeding on my flowers.
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังคงเล่นเกมได้นะครับ ถึงจะผ่านมาหลายปีแล้วเล่น อาร์ โอ วี แบบ ให้ดูเลขเฟรมใกล้ๆ เอาเนี่ย ก็ห้าสิบเก้า หกสิบ อย่างเงี้ย ห้าสิบแปด แกว่งไปแกว่งมาแค่นี้คือมันนิ่งมากนะครับ มันเล่นดีมาก คือถ้าเทียบราคากับ Android คือคุ้มมากอะ แต่ต้อง คนที่ไม่ติดเรื่องว่ามันเป็นเครื่อง refurb ก็แล้วกันนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผม นะครับ โอเค ก็คือตัวเครื่องเนี่ย อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่ามันมาแบบสวยแบบเลยนะครับ ถึงจะเป็นเครื่อง refurbish ก็เถอะนะครับ แต่ก็อย่าง ที่บอกไปในคลิปว่ามันก็จะมีอะไหล่บางส่วนที่เป็นอะไหล่แบบเทียบแท้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ใช่แบบมาอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาแบบครบกล่องอุปกรณ์ครบเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคานี่เลยที่สำคัญนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันถูกมากนะครับ ใครที่แบบมองหานะครับ ผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับผม แล้วก็ ยังมีรุ่นอื่นๆให้เลือกอีกนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูในร้านค้าได้เลยนะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook Gadgetdoor Fanpage ด้วย งานวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ